เทศบาลตำบลป่าซางมีพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมตำบลป่าซางและตำบลปากบองจำนวน10หมู่บ้าน14ชุมชนมีประชากรจำนวน8,309คนจำนวนครัวเรือน4,241ครัวเรือนจากการประเมินและวิเคราะห์ปัญหาพบว่าปัญหาสำคัญเร่งด่วนในพื้นที่เทศบาลตำบลป่าซางประกอบไปด้วย 1. ปัญหาการพัฒนาคุณภาพเด็กนักเรียน ซึ่งการดำเนินการยกระดับพัฒนาคุณภาพเด็กนักเรียนยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่หลักสูตรกำหนดไว้อีกทั้งยังไม่ได้นำเรื่องราวของท้องถิ่นซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของเทศบาลตำบลป่าซางและความต้องการของชุมชนเข้ามาสู่การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา 2. ปัญหาการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนประชาชนยังขาดความรู้ ความเข้าใจในการคัดแยกขยะมูลฝอยต้นทางขาดจีสำนึกและไม่มีวินัยในการทิ้งขยะมีการลักลอบทิ้งขยะลงในที่หรือทางสาธารณะมีการลักลอบเผาขยะในบ่อขยะ 3. ปัญหาด้านคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุสมรรถภาพทางร่างกายเสื่อมถอยส่งผลให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพ และส่งผลกระทบต่อฐานะทางการเงินของผู้สูงอายุเทศบาลตําบลป่าซางมุ่งเน้นการพัฒนาโดยยึดหลักการจัดการบริหารบ้านเมืองที่ดีเปิดโอกาสให้ประชาชนและประชาสังคมได้มีส่วนร่วมในการคิดการตัดสินใจและสามารถตรวจสอบการบริหารงานของเทศบาลโดยได้ดำเนินกิจกรรมและโครงการต่างๆดังนี้ การมีส่วนร่วมของประชาชนเครือข่ายและการตรวจสอบมีการแต่งตั้งภาคประชาชนเป็นกรรมการติดตามและประเมินผลการดำเนินโครงการจำนวน4โครงการได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ 2. โครงการพัฒนาศูนย์บริการประชาชน 3. โครงการศูนย์ช่วยเหลือประชาชนเทศบาลตำบลป่าซาง 4. โครงการ 3.R.S. ประชารัฐคัดแยกขยะการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติปราศจากความรุนแรงจำนวน4โครงการได้แก่ 1. โครงการจิตอาสาพ,พัฒนาท้องถิ่น 2. โครงการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน 3. โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนกิจกรรมสื่อสารบ้านและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลป่าซาง 4. โครงการขับเคลื่อหลักประชาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สู่ภูมิปัญญาท้องถิ่นวิถีคนป่าตางสถานศึกษาเทศบาลตำบลป่าซางการดูแลความมั่นคงและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจำนวน4โครงการได้แก่ หนึ 1> 1. ่งโครงการฝึกอบรมจิตอาสาจราจรสโครงการศูนย์ประสานงานความปลอดภัยเทศบาลตำบลป่าซาง 3. าโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพอบพภและเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 4. โครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัทยที่บัดประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประสิทธิภาพในการบริหารงานและการควบคุมการทุจริตการสร้างกลไกในการตรวจสอบควบคุมการบริหารและการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ปราศจากการทุจริตจำนวน3โครงการได้แก่ 1. โครงการฝึกอบรมมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมและเพิ่มประสิทธิภาพพนักงานลูกจ้างเทศบาลตำบลป่าซาง 2. โครงการเผยแพร่กฎหมายแก่ประชาชน 3. โครงการฝึกอบรมให้ความรู้แก่คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างและผู้ปฏิบัติงานด้านภัสดุเทศบาลตำบลป่าซางคุณภาพของกฎระเบียบมีการบังคับใช้เทศบัญญัติที่เกิดผลอย่างเป็นรูป,ปธรรมจำนวนสีเทศบัญญัติได้แก่ 1. เทศบัญญัติเรื่องการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยพุทธศักราช2554 2เทศบัญญัติเรื่อง สถานที่จำหน่ายอาหารและสถานที่สะสมอาหารพุทธศักราช2554สเทศบัญญัติเรื่องกิจการตลาดพุทธศักราช2554 4. เทศบัญญัติเรื่องกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพพุทธศักราช2559เทศบาลตำบลปา่าซางมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริการประชาชนฟอนต์ออฟฟิศดังนี้ 1. การแจ้งการประเมินเพื่อเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างโดยการจัดส่งหนังสือแจ้งยอดการชำระภาษีที่พิมพ์จากระบบอีลแอซึ่งมีบาร์โค้ดการชำระเงินผ่านบริษัทมหาชนจำกัดธนาคารกรุงไทยเพื่ออำเนยความสะดวกให้แก่ประชาชนโดยไม่ต้องเดินทางมาเสียภาษีณสำนักง,งานเทศบาลตำบลป่าซาง 2. การใช้เว็บไซต์ของเทศบาลตำบลป่าซาง เป็นช่องทางการรับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆให้กับประชาชนเพื่ออำนนยความสะดวกให้แก่ประชาชนโดยประชาชนสามารถเข้าไปแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆในเว็บไซต์ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบรวบรวมและดำเนินการส่งเรื่องราวให้ส่วนงานที่เกี่ยวข้องต่อไปและนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อบริหารงานภายในองค์กร b a c k อ f ฟฟิ e ดังนี้การสร้า,างไลน์ออฟฟิเชียลพีอาาซานเพื่อให้พนักง,งานเจ้าหน้าที่แต่ละกองสามารถส่งภาพถ่ายกิจกรรมหรือโครงการพร้อมรายละเอียดข้อมูลต่างๆให้กับงานประชาสัมพันธ์สามารถนำไปจัดทำข่าวเพื่อเอผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์เพจ Facebook หรือช่องทางต่างๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น จากปัญหาเร่งด่วนที่เกิดขึ้นในพื้นที่เทศบาลตำบลป่าซางอันได้แก่ปัญหาการพัฒนาคุณภาพเด็กนักเรียนปัญหาการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนและปัญหาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุซึ่งจากการวิเคราะห์ปัญหาของผู้บริหารท้องถิ่นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและความต้องการของชุมชน ทำให้เกิดการผักกันในการแก้ไขปัญหาด้านการพัฒนาคุณภาพเด็กนักเรียนเนื่องจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลป่าซางและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าซางได้ใช้หลักสูตรการเรียนการสอนของกระทรวงศึกษาธิการและหลักสูตรการศึกษาประถมวัยพุทธาศักราช2560ซึ่งยังไม่มีการนำท้องถิน่นและงานศิลป์ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิน่นศิลปะวัฒนธรรมท้องถิน่น ข้ามาบูรณาการจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมกับเด็กนักเรียนดังนั้นจึงเกิดการดำเนินการโครงการนวัตกรรมท้องถิน่นเรื่องโรงเรียนหอมพยาสืบสารงานศิลป์ของดีท้องถิ่นป่าซาง ฮอมพยาเป็นภาษาถิ่นของภาคเหนือหมายถึงการรวบรวมภูมิปัญญาดังนั้นนิยามศัพท์ของคำว่าโรงเรียนหอมพยาสืบสางงานศิลป์ของดีท้องถิ่นป่าซานซึ่งเป็นกระบวนการบริหารหลักสูตรสถาศึกษาท้องถิน่น ที่มีการรวบรวมองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นฐานในการบริหารสถานศึกษาโครงการนวัตกรรมเกิดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างชุมชนท้องถิ่นโรงเรียนผู้ปกครองผู้ประกอบการและหน่วยงานอื่นๆซึ่งได้รวบรวมอาชีพที่เป็นงานศิลป์ที่อยู่ในท้องถิ่น ได้แก่งานศิลป์ด้านอาหารงานศิลป์ด้านหัตถกรรมและงานศิลป์ด้านศิลปะประเพณีพื้นบ้านและวิถีชีวิตที่เป็นจุดเด่นและใกล้จะสูญหายมาเป็นฐานในการบริหารจัดการหลักสูตรของสถานศึกษาด้วยกระบวนการบริหารคุณภาพ PDCA ผ่านการจัดประสบการณ์ตามรูปแบบการสอนป่าสร้างโมเดลที่โรงเรียนได้ออกแบบการสอนเองในกิจกรรมหลัก6กิจกรรม ตามหลักประชาของเศรษฐกิจพอเพียงมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาจัดก,การเรียนโดยบทเรียนเป็นคลิปสอนอการไลฟ์สดเผยแพร่ในเพจเฟ e บุ o กกลุ่มลายผู้ปกครองและทางช่อง YouTube ของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลป่าซางดังนี้ 1. หน่วยแต่งสีใส่ลายสไตล์ท้องถิ่นป่าซาง เป็นเนื้อหากเกี่ยวกับอาชีพดั้งเดิมของท้องถิ่นเรื่องการทำผ้ามัดย้อมสนุกๆก,กับเรื่องตื่นเต้นที่จะมาให้เด็กๆชมนะครับ ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะครับได้เปิดคลิปให้กับเด็กๆชมด้วยพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับคูบีกันเลยจับสุดท้ายนะคะครีมนะคะเราจะใช้ครีมสําหรับในการขีบหรือคนผ้านะคะ<อ>นในการย้อมนะคะท่าอยู่นะคะเด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ผ่านไปส<น>ิบนาทีนะคะเด็กๆใช้ครีมนะคะขีบผ้าออกมาค,ะค่ะแล้วมาจุ่มลงในน้ำเย็นเลยนะคะพักไว้ก่อนทํำผ่ามัดย้อมนะเจ้า จากที่ครูคคคทุกคนเด้ดสอนไปนะคะซึงรามายอมของเฮาเนี่ก็จะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของท้องถิ่นป,ป่า้างของเฮานะจา้าที่เด็กๆได้อาศัยอยู่การเฮาควรจะอนุรักษ์ตัวกันอนุรักษ์ไว้นะจา้าวสองหน่วยแข่งเรือน้นอยวารีบกเป็นเนื้อหากเกี่ยวกับประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่นเรื่องการแข่งขันเรือยาววัดบ้านก้อง นี้มีมนใครแม้นเคยไปมาสักหนแล้วต้องพลํมเพอกังวลถึงสาวนามนชมเจ้าสักครานโอดพริมดัง 3. <า>หน่วยโคมน้อยล้านนาพญาคนป่าซางเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการทำโคมไฟประดับดั้งเดิมของท้องถินมมนน่น กลางบางผาเงอบพลันและเห็นดวงนั้นอันอวบขาวนวลโอ้ป่าสังเจ้าเอ๋ยเพิ่งเคยได้ไปครั้งเดียวหัวใจน้มเนี่ยวรันจวนเพียงได้เห็นก็เหมือนเป็นบุญชัก 4. หน่วยหมูระบำสูตรโบราณเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการทาอาชีพดั้งเดิมของท้องถิ่นเรื่องการทําแคบหมูสูตรโบราณ พบกันชั่วพลันแล้วจากไม่ทันฝากรักนวลนางคงเหลือเพียงแต่ความอ้างว้างเพื่อครุ้นคิดถึงนวลนางมนรักป่าสางฝังจิตมีคลาง ในการดำเนินการโครงการนวัตกรรมมีเป้าหมายครอบคลุมประชากรในเขตเทศบาลตำบลป่าซางที่ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในปีการศึกษา2,565จำนวน160ครัวเรือนทำให้เกิดหลักสูตรการเรียนการสอนที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเกิดการยกระดับคุณภาพเด็กสร้างเสริมพัฒนาการเด็กนักเรียนทั้งทางด้านร่างกายด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคมด้านสติปัญญาเกิดการสร้างสารคความเจริญในท้องถิ่นสืบสารการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและอาชีพในชุมชนให้คู่กับท้องถิ่นตำบลป่าซางนวัตกรรมท้องถิ่นเรื่องโรงเรียนหอมพยาสืบสารงานศิลป์ของดีท้องถิ่นป่าซางสามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนและต่อเนื่องโดยมีเด็กที่อยู่ในโรงเรียนอนุบาลและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เป็นผู้เชื่อมโยงความรู้ภูมิปัญญาระหว่างสถานศึกษาครอบครัวและชุมชนทำให้องค์ความรู้งานศิลป์ของดีท้องถิ่นป่าซางด้านอาหารด้านหัตถกรรมด้านศิลปะพื้นบ้านประเพณีและวิถีชีวิตได้รับการสืบทอดไม่เลือนหายไปจากป่าซางซึ่งเทศบาลตำบลป่าซาง ได้บรรจุโครงการกิจกรรมในแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช2561ถึง2565และต่อเนื่องในปีพุทธศักราช2566ถึง2570และได้บรรจุในแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลป่าซางพุทธศักราช2561ถึง2565และต่อเนื่องในปีพุทธศักราช2566ถึง2570 อีกทั้งยังมีการทบทวนกิจกรรมประจำปีและติดตามประเมินผลการดำเนินง,งานเพื่อนำไปพัฒนาปรปับปรุงต่อยอดไปสู่ความยั่งยืนโดยมีรูปแบบการสอนป่าซางโมเดลผ่านกระบวนการบริหารจัดก,การคุณภาพ PDCA เวอร์ชัน2โดยเน้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในหน่วยแต่งสีอวดลายสไตล์ท้องถิ่นป่าซางโดยการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติและนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการถ่ายทอดบทเรียนจากการดำเนินงานทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาลเป็นแหล่งเรียนรู้ให้หน่วยงานต่างๆทั้งในจังหวัดลำพูนและนอกจังหวัดลำพูนจากการประเมินความพึงพอใจพบว่าการดำเนินการโครงการนี้ตลอดจนกิจกรรมของโรงเรียนอยู่ในระดับดีมากส่งผลให้ในปีที่ผ่านมา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลป่าซางได้รับรางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบการบริหารจัดการที่ดีประจำปีพุทธศักราช2565และรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีพุทธศักราช2565ด้านการศึกษามีหน่วยงานเข้ามาศึกษาดูงานจำนวน11หน่วยงาน ซึ่งแต่ละหน่วยงานได้นำไปต่อยอดและพัฒนาหลักสูตรตามความเหมาะสมกับบริบทในแต่ละพื้นที่ด้วยผลการดำเนินงานผลการพัฒนาเด็กเล็กและการบริหารจัดการสถานศึกษาจึงส่งผลให้สถานศึกษาสังกัดเทศบาลตำบลป่าซางเป็นสถานศึกษาที่ทรงคุณค่าและอยู่ในใจของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลป่าซางตลอดไป